มีอีกเรื่องหนึ่งดูไว้อย่าผ่านไปต้องดูไว้เป็นอุทาหรณ์จริงๆค่ะกรณีเราอยากจะรับราชการ
ค่ะ
ต้องไปสมัครทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามขั้นตอน ของกพ.เขานะไม่ใช่ว่าจู่ๆอยากจะรับราชการแล้วก็ไปแบบว่าไปหลงเชื่อคนบางคนที่บอกว่าสามารถช่วยได้เข้ารับราชการแต่ว่าต้องจ่ายเงินเพราะว่ากรณีแบบนี้มันเกิดขึ้นจริงๆค่ะล่าสุดตำรวจสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ไปจับดร.กิติมศักดิ์ที่อ้างว่ารู้จักกับรองนายกรัฐมนตรีสามารถฝากให้เข้ารับราชการได้ที่สำคัญมีเหยื่อหลงเชื่อเป็นจำนวนมากรวมมูลค่าความเสียหายมากถึง
อืม
14 ล้านบาทค่ะนี่คุณผู้ชมคะตำรวจชุดลาดตระเวนออนไลน์สืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ร่วมกับตำรวจชุด PCT 5 บุกเข้าจับกุมนายวรพลอายุ 40 ปีหรือที่รู้จักกันในวงการคือดร.กิติมศักดิ์วรพลหรือว่าครูเอกคนปั้นดินค่ะก็จับได้ที่หน้าตลาดละแมเมืองใหม่อำเภอละแมจังหวัดชุมพรค่ะโดยผู้ต้องหารายนี้เนี่ยมีหมายจับคดีฉ้อโกงแล้วก็ฉ้อโกงทรัพย์ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็สุพรรณบุรีรวมทั้งหมดเนี่ยหมายจับไม่ธรรมดานะมีมากถึง 6 หมายจับค่ะโดยพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็บอกว่าก่อนหน้านี้มีผู้เสียหายจำนวนมากได้เข้ามาแจ้งความกับตำรวจค่ะว่าถูกครูเอกเนี่ยอ้างว่าสามารถฝากเข้ารับราชการได้และที่สำคัญรู้จักสนิทสนมกับรองนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งก็ทำให้ผู้เสียหายหลงเชื่อยอมจ่ายเงินหวังที่จะเข้ารับราชการค่ะแต่พอจ่ายเงินไปแล้วอ้าวเรื่องกลับเงียบหายจากการตรวจสอบพบว่าก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาตั้งแต่ปี 2560 จนถึง 2562 มีผู้เสียหายตกเป็นเหยื่อเฉลี่ยเดือนละ 10 คน มูลค่าความเสียหายแต่ละคนประมาณ 200,000 ถึง 300,000 บาท รวมแล้วมูลค่าความเสียหายมากกว่า 14 ล้านบาทนะคะโดยนายวรพลให้การภาคเศษรับว่าเรียนจบปริญญาโทมีทักษะในการพูดเชิงโน้มน้าวเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับภาวะผู้นำพัฒนาบุคลากรแล้วก็ยังรับทำหน้าที่พิธีบวงสรวงต่างๆด้วยมีประสบการณ์ด้านการทำงานมากกว่า
อืม
15 ปีโอ้โหโปรไฟล์ดีมากค่ะ
ค่ะ
ส่วนที่เกี่ยวกับคดีที่ถูกจับกุมก็ให้การว่าก็ชักชวนลูกศิษย์หรือว่าผู้ที่เคยเข้ารับราชการน่ะมาอบรมและอ้างว่าสามารถฝากบรรจุเข้ารับราชการในหน่วยงานต่างๆได้ผ่านการใช้เส้นสายของนักการเมืองระดับรองนายกรัฐมนตรีมีผู้เข้าร่วมขบวนการอ้างว่าเป็นคนทำหน้าที่ติดต่อกับรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ข้าราชการระดับสูงให้ช่วยวิ่งเต้น ชื่อว่านายเสกสรรก็มีการแบ่งผลประโยชน์กันคือตัวเองจะได้ 20% นายเสกสรรได้ 80% จากการตรวจสอบประวัติยังพบว่าครูเอกคนนี้เคยดำรงตำแหน่งในหลายสมาคมด้วยนะ เคยเป็นทั้งประธานเลขานุการ คณะกรรมการ เคยได้รับรางวัลต่างๆ มากมายจากมหาวิทยาลัยชื่อดัง แถมยังได้รับรางวัลลูกผู้มีความกตัญญูสูง
อื
รางวัลผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ
ม ค่ะโอ้โฮรางวัล
รางวัลบุคคลดีของแผ่นดินเป็นไงล่ะคุณเปรมสุดา
เออ โอ้โฮ
คือสงสัยทั้งโล่ทั้งถ้วยรางวัลเนี่ยเต็มบ้านไปหมดเลย
คงเยอะไปหมดอะนะ
คือแล้วตัวเองเนี่ยยังมีการจัดสัมมนาเป็นพิธีกรจัดพิธีกรรมตามงานมงคลต่างๆ เช่นพิธีบวงสรวง พิธีบายศรีสู่ขวัญทำขวัญนาคก็ได้ด้วยทำขวัญบ่าวสาวก็ได้ด้วย สนใจอยากจะจ้างสักงานไหมคะ
คือจริงๆก็อาจจะเป็นคนที่มีความสามารถอาจจะมีวาทศิลป์ในการพูดเก่งจบปริญญาโทแต่ว่าบอกว่าเป็นดร.กิตติมศักดิ์พูดได้เป็นไลฟ์โค้ชผู้นำพูดในที่ชุมชนได้แต่ความสามารถทั้งหมดเนี่ยพูดเก่งชักชวนเชิญชวนไปในทางที่ผิดสุดท้ายก็ไม่รอดนะแบบนี้อ่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้มีผู้เสียหายเยอะแบบนี้โอ้โหคุณต่างกรรมต่างวาระด้วยนะ
ค่ะ
หนักอยู่นะเพราะฉะนั้นเราเองอยากจะรับราชการก็ตั้งใจเรียนหนังสือทำข้อสอบให้ได้ทุกอย่างมันต้องสอบต้องผ่านกพ.ก่อน
เออ ค่ะ
อย่าหลงเชื่อใครง่ายๆนะคะเอามาเตือนกันค่ะ
อืม